สวัสดีครับผม อยู่กับช่องรถหกล้อดั้มซิ่งหินด่วนครับผม มาส่งทรายมื้อนี้ 2 คิว จำลิฟ จำลิฟเลย บ่หลังเขามาเนาะ ว้า ไป โอ้ ไป โอ้โห เอา โอ้ เอา สู้เขา สู้เขา เออ โอ้ ออกจั่งใดล่ะบาดนี้ เทตันทางเจ้าของอะ เทตันทางเนาะ ทางเข้าครับ ทางเข้า
ได้ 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 ค่อยๆ ออกมา
ออกได้บ่ล่ะบาดนี้
แล้วมันแต่ได้กับว่าของหมอก็ได้ล่ะ พ่อด่าเขาว่า
เป็นร่องรอย
พี่รู้ไหม
ว่า
เออ เดี๋ยวพี่
ไว้นี่ไว้สิ ไว้นี่ไว้สิก่อน
โอ้ เสียงท่อนี่หวานให้ เสียงท่อหวานหวาน แฮงแต่ท่อเด้ครับ รถบ่แฮง เอา เอา
เออ ไป คนหน้าถอยหลังมานะ
ครับผม
ถ่าย